สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนแฟมิลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มีกล่องพัสดุมา
โอ้ถึงใคร
ถึงป้าดา
ทำไมกองใหญ่จัง ใครส่ง
จากใครจากใครเร็ว โอ้โห ผู้ส่ง คุณพัฒน์หอมนาน
อ๋อ
อยู่ปทุมธานีค่ะ ส่งถึงหน้าลุงพลฝากให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
อ๋อ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพัดเด้อเปิดดูข้างในเปิดดูข้างใน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ เดี๋ยว เรามาลุ้นกัน
ใจหลง
ใจหลง
โอ้โห เราไม่มีไม่มี
ไม่มีแกะได้
เออ
แกะตั้งหิวข้าว เดี๋ยวดูซิว่ามันจะ
ดูสิดูสิมันคืออะไร
เดี๋ยวดูที่ข้างในมันคืออะไร
ข้างในข้าง้ในมันคืออะไร
เอ ย ข้างในมันคืออะไรพี่น้อง
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
มาแทงมาแทงมาแท
อุ้ยมีรายชื่อด้วย
งอุ้ยมีรายชื่อด้วย แท
โอ
งโอ้โหเต็มเลยนี่นะคะ
้
FC เต็มลังเลย
เต็มลังเลย
นี่นะคะอ้าวเดี๋ยวอ่านค่ะ
อ่าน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 
อ่าน อันนี้ ฝากถุงมือให้คุณแอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่พัฒน์ถุงมือทำงานค่ะ นี่นะคะได้รับแล้วนะคะขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะคะ
เฮ้ยมันไหน
ต่อไป
ต่อไปอ่านดูสิ
ถุงมือแม่ดาค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะคุณพัทขอบคุณนะคะ
ถุงมือแม่ดาค่ะ
ได้ถุงมือแล้ว
อันนี้ มีจดหมายด้วย
เฮ้ยมีจดหมายน้อย
อันนี้มีจดหมายน้อยป้าดาคะถุงใบนี้มีกระป๋องที่ใส่อาหารให้จำปีและจำปา ให้ใส่และแม่ดาจะได้ ไปแขวนไว้นะคะ และมีจานข้าวมาให้จำปาด้วยนะคะแม่ดา
ค่ะ
รักแม่ดาจากพี่พัดค่ะ
ขอบคุณค่ะได้รับแล้วนะคะคุณพัท
โอ้โหนี่นะคะอันนี้เป็นของคุณจำปานะน้องจำปา
อ๋อ ได้จานจำปา
อันนี้เป็นของ กระป๋องใส่ ของจำปา
โอ
และจำปี
้ โอ้เราจะได้ห้อยไว้ตามต้นไม้นี่แหละน้องจะได้กระโดดไม่ได้
นี่แหละเพื่อน
น้องสี่ขาจะได้กระโดดอุ้ยกระเป๋าสวย
โอ้กระเป๋าสวยๆนะคะจากกระเป๋าสวยๆแล้วก็มีอะไรอีกนี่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 
ดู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 
อาหารเหลวของจำปาจ้า
โอ
แล้วเพื่อน้ฝากถามว่าเจอน้องจำปาหรือยัง
อ๋อเจอแล้วค่ะเพราะว่าเอ้ย
เจอแล้วนะคะพี่พัด ค่ะ
แม่ดาก็ตกใจเนาะเขาออกมาจากบ้านแล้วได้กลิ่นเหม็นๆหุ้ย
ค่ะ เฮ้ย
หรือว่า
หิว
คิดไม่ได้กลิ่นเหม็นๆคิดว่า น้องจะเสียชีวิตแล้วนะ
อ๋อ
เออคิดไปเนาะ ก็เลยพอดีเห็นไหมตอนที่เรากินกุ้งเผาค่อยลอยๆเดินขึ้นไปนะเขาเดินไปหาน้องยำปาแล้วนะ
โอ้ย
เออเขาก็เป็นห่วงนะเขาก็เป็นห่วงเขาก็เดินไปหาเออมันมาพอดีก็เลย
นะ ค่ะ โอเคอันนี้เป็นอาหารเหลวของน้องจำปา
ให้อาหาร เอออาหารเลยโอ้ย
แล้วก็ยังมีไม่พออาหารแมวด้วยนะคะกี่ถุงคะถือเอานั้นวางไว้ก่อนนั้นวางไว้ก่อน
โอ้ หนึ่ง
โอ้โห
สอง
2 3
สาม สี
4 4 4
่ 5
6
6
7
7
โอ
โอ้โหรอบนี้7ถุงนะ
้แล้วยัง ไม่พออันนี้จานนะ
วิ
จานข้าวหรือเปล่า
จานข้าว ของใคร
ไม่รู้อะเพิ่นไม่ได้เพิ่นอ่านดูอ่าน โอ้โห FC นี่นะคะเต็มเลย
โอ้โห โอ้โห
อ้าวอันนี้ก็ ฝากชามให้แม่ดาด้วยค่ะใส่กับข้าว
โอ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุ้ณค่ะคุณพัทคุณพัทนี้เสียงดีจริงๆ
โอ ย มีแต่สิ่งดีๆเนาะ
คือ มีแต่สิ่งดีๆ
เออ
คือแอนรู้ไหมว่า
ค่ะ
ค่อยไปถามวันนั้นห่อนึงเท่าไหร่
เท่าไหร่
160
ไปถามที่ร้านมาแล้วปกติห่อละ160 บาท อันนี้ทั้ง7ห่อ
กินเท่าไหร่
ขอบคุณพี่พัฒน์ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าพี่พัฒน์ก็เป็นคนที่รักแมว
ค่ะขอบคุณคุณพัฒเด้อขอ
ค่ะ รักแมว
ให้คุณพัฒอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ไม่เจ็บไม่จนนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้น
ค่ะ สมหวังดังใจปรารถนา
สมหวังดังใจปรารถนา
สุขภาพเพิ่นก็ให้แข็งแรง
ค่ะ
นะคะจ้ะก็มีแต่สิ่งดีๆให้
ขอให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและข้าวของข้าทาสบริวารเด้อสาธุสาธ
สาธุสาธุคุ่ะ
โอ
อันนี้ก็ไว้ใช้ทำงาน
้ จ้า
นะคะจ้ะ
อันนี้ของน้องจำปา
โอ้ <laughs> มีกระเป๋าด้วยอันนี้ก็ของตัวเอง
อันนี้ของตัวเอง กระเป๋าก็สวยมากเลยนะคะ แล้วเราจะแบกกลับบ้านไหวไหม
ก็คงต้องเอารถมาใส่แล้วไปเด้อเอาแบกแบกแบก เอา โอ้โหพี่น้องได้ของแล้วแบกไปแล้วพี่น้อง
ไม่ใส่โอ้ยนั่นไงแม่
โอ้แม่ร้องแม่แล้วมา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 แล้วอาหารมาพอดีเลย
มาพี่จำปีมานี่
โอ
อาหารมาแล้วลูก้อาหารมาแล้วมา
รู้อีกว่าแม่มีอาหารมา
มาเร็วๆมาขอบคุณ
เออ เออมาขอบคุณพี่พัดเร็ว
มาขอบคุณคุณแม่พัดเร็วๆลูกเร็วๆ
เอาเข้าเฟรมเข้าเฟรม โอ้มาแล้วแม่แม่จ๋าแม่จ๋าโอ้ของแท้ด้วยนี่
โอ้ยแม่จ๋าดู
เออ
นี่ดูสิ
เอ้ยถูกใจแล้วตีถูกใจเลย
ดูสิ อุ้ยอาหารทั้งนั้นเลย
ถูกใจเขาเลยแหละ
นี่
อุ้ย
อาหารทั้งนั้นเลย
เอาโลออกแล้ว บอกแม่ทำไมมันเยอะจังวะเออ เอา
ใส่จานจำปาไปก่อนลูก
ใส่จานใส่จาน
จานจำปีอยู่หน้าห้องน้ำ
เออเอา
มาเอา ดูซิว่าจะกินได้ไหมบนโต๊ะ
อืม เอา
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ เอานี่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 เร็วเร็วเร็ว
เอาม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 า
มาเลย
เออ อืม
มาขึ้นมา
แม่วันนี้โชคดีเนาะมาอยู่ที่วังปู่นี่โชคดีจริงๆนะมีทั้งคนรักนะส่งอาหารมาให้ โอ้มีทั้งจานด้วย
เอากินกิน
สวยๆนะอุ้ยทำไมเธอเป็นคนโชคดีอย่างนี้
เร็วโอ้ยโชคดีนะ
นะทำไมเธอเป็นคนโชคดีอย่างนี้ฮะ นะเธอ หืม หืม
โชคดีมากนะมีผู้ใหญ่ใจบุญ
โชคดีมากเลยนะแมวที่มาอยู่ที่วังปู่เนี่ย
ที่เมตตา
เออ
ขอบคุณคุณพัดเด้อ
ดูที่จำปีนะอ้วนอ้วนเด้อ
นั่งกินดีๆลูกนั่งกินดีๆ
นะจำปีนี่อ้วนแบบ เนาะ
อ้วนเพราะว่าลูกเขาโตแล้วลูกเขาไม่กินนมแล้ว
อืม เออลูกเขาไม่กินนมแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งก็ทำหมันเรียบร้อยแล้ว
ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ FC จ้ะ
แมวทุกตัวคือทำหมันแล้วอุ้ยติดคอ
อืม อ๋อติดคอน้ำ
หิวจัดวันนี้หิวจัด
อ๋อหิวจัดหิวจัด โอ้ไม่แซวหรอกเอากินไปกินไปไม่แซวหรอก
ไม่คือเขากลัวน้องหมาเขาต้องมองดูก่อนว่า
อืม อืม
เวลาเขากินเขาไม่ใช่ว่าจะกิน
เขากินแบบระแวงเนาะ
เออต้องระมัดระวังด้วย
เออคือสัญชาตญาณของแมวเนี่ยเขาก็จะกลัวน้องหมามา เออหรือว่าเสียงตกใจอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งทันทีเลยนะ
อุ้ยจำปา
FC
ไม่กล้าออกจากห้องเลยวันนั้นรู้ไหมเอ็นค่อยปล่อยให้มาทำธุระข้างนอกนะ
เออเออ
แล้วเขาก็ปิดประตูมันก็แม่แม่เข้าไม่ได้แล้วรู้ไหม
เออเออ
มันไปปีนหน้าต่าง
<laughs>
ปีนขึ้นไป
เออ
มันคิดว่าจะหาทางเข้าห้องนะ
อืมอืม อืมกินให้อร่อยนะลูกนะเออ
อ้าวอย่าลงมาสิ
เอา เอาเป็นยังนี่ เออกินแค่นี้บอก
ไม่
เออประหยัดดีเนาะ
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
เอาเอาจะขึ้นมาคืนไหม
อ่ะ
เอาเอา เอา เอา
อ่ะ
อิ่มแล้วมั้งอิ่มแล้วมั้งโอ้ยืดแล้วยืดแล้วยืดเส้นแล้ว
ไม่อิ่มหรอก
เอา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 กินอยู่กินอยู่ อุ้ยอ๋อต้องอยู่ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆไม่งั้นเขากลัว เออต้องหาความอบอุ่นเออเจ้าก็อยู่ลูกเจ้า
โอ้สวยนี่แอน
เจ้าอย่าลืมกระเป๋าเด้อ
เออจ้า
เจ้าอย่าลืมกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหากระเป๋าไม่เจอ
ช้อนตักนะคะสวยมากเลย
โอ้ย ฉันสั่นแล้วจะหิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้จะไปได้หรือเปล่าดิ จะไปบ้านม่วงได้หรือเปล่าถ้าไปไม่ได้ก็ ไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวไปบ้านเสียบอยเทนแล้วกัน
อ่ะมีขนมด้วยลูกอ่ะ ของแถมเป็นขนม น่ารักไม่รัก เออแบบนี้แหละมันถึงจะน้องหมาจะได้ไม่ต้องขโมย โอ้หนูจับมาสิ กินนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ